สวัสดีครับเช้านี้เนาะเป็นน,น่าพอใจเลยประมาณสามโลก,กว่านะครับเครื่องดูดยุงเครื่องดูดยุงของเรานะครับนี่ครับยุงฝังเสียงนะครับยุงลุ้วน,นยุงลุ้วนครับอ่าเนี่ยน,นะครับ,รบลุ้วน,นตัวนี้แบตเตอรี่ยี่สิบหกแอมป์นะครับ ยี่สิบกแอมใช้ได้แจ้งเลยอ่าล้วไปดูอีกตัวหนึ่งไปดูอีกตัวหนึ่งสิบเอ็ดแอมสิบเอ็ดแอมมันจะได้ประมาณหกชั่วโมงางาดูผลงานครับนี่ผลงานผลงานครับยังบินอยู่เลยครับนี่ครับยุงนะครับยุงรวนๆนเลยอันนี้เมื่อคืนอ่าอันนี้สิบเอ็ดแอมอ่าโอเคนะครับ ชัดเจนนะครับร้อยเปเซ็นเลยว่าทำงานอ่าคุณภาพนะครับเล่นใช้งานจริงนะครับก็เช้า,ชานี้นอนสบายใจครับไม่มีอะไรกวนเลยยุงนะครับดูนะครับยุงยุงล้วนๆยุงล้วนๆครับยุง มันเป็นบนบ,นบินอยู่เลยอ่ะโอเคนะครับลูกค้าท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมีเบอร์โทรนะครับมีเบอร์โทรแล้วก็แชทมาได้เลยนะครับพร้อมจัดส่งครับภายในสามวันถึงมือแน่นอนนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ